รียมนะครับที่จะลงไส้เดือน เราจะเลี้ยงตรงนี้แล้วครับ นี่จะใช้ไส้เดือน1 กิโลนะครับ ในจุดนี้ไส้เดือนแอฟริกานะครับ เราก็จะปล่อยอย่างไงครับผม ง่ายๆเลยท่านง่ายๆเลยง่ายๆเลย ลงเป็นกิโลเลยครับเนี่ย ไม่ถึง15 วันกินเกลี้ยงแน่ เราโยนหนีได้นะครับ โยนได้เลย
สาดให้ทั่ว
เนี่ย ตัว เห็นไหมเห็นไหมด็อกเตอร์ทำเองเลย <laughs> ท่าน โคเลมันหน่อยครับเนี่ยมือถุงมือก็ไม่ต้องใช้ครับ เราเอากระเบื้องล้อมนะท่านเนาะ เตรียมนะครับที่จะลงไส้เดือน เราจะเลี้ยงตรงนี้แล้วครับ